วันนี้ผมจะทำการแกล้งโดยการเอาเครปนะทุกคนเครปเย็นอะใส่กับวาซาบิมุมกล้องนี้บีบเข้าไป บีบแม่งโคตรฉุนเลยวาซาบิเดี๋ยวบอกก่อนนะต่อไปเราก็ทำการเอาครีมถมนะครับทุกคนนี่มันจะเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวถมกันถมเพื่อความเนียนอ่าแล้วก็เราก็พับกลับ เนี่ยกลับหนึ่งพับกลับสอง พับกลับสามพับกลับสี่ง้าอย่างกับซื้อมาใหม่เยลลู ห้าโอ้โห อ่ะหนึ่ง สองสามอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่างนี้ ไหนมีแป้ง สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่ผมนูมงายเทคถ่ายวันนี้ผมก็จะมีอะไรมาทำกันทุกคนวันนี้ก็คือผมจะมาแกล้งน้องตากล้องกันครับทุกคนเออซึ่งผมไม่ได้ถ่ายคลิปนานมาก ผมก็จะกลับมาถ่ายนะอืมวันนี้ผมจะทำการแกล้งโดยการเอาเครปนะทุกคนเครปเย็นอะใส่กับวาซาบิซึ่งมันอยู่ในตู้เย็นเว้ยนี่ พามดู ผมได้ไปซื้อมาแล้วทุกคนอันละสิบบาท นี่ แต่ผมไม่รู้นะว่าแผนนี้วันนี้มันจะได้ไหมถ้าไม่ได้ เดี๋ยวผมจะหลอกอีกแบบหนึ่งแต่ผมจะทำการไปแบบทำเป็นแข่งกินไว้ทุกคนผมรู้ว่าตอนเนี้ยไอ้น้องตากล้องอ่ะ มันดูคลิปนี้แน่นอนผมก็จะทำการไปหลอก แข่งกันกินไว้ว่าใครกินหมดก่อนว่าผมไม่เคยกินเร็วไงผมจะแบบลองแข่งกินดูไงอืมเดี๋ยวมาดูกันนี่เป็นเคฟสิบบาทนะทุกคนเดี๋ยว นี่เขาเขาแม็กมานะนี่นี่เดี๋ยว นี่นี่นี่ เห็นไหมเขาเขาแม็กมา เฮ้ย เออเขาแม็กมาแล้วทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการแกะแม็กแล้วเอาวาซาบิอ่ะใส่ไปข้างในครับทุกคนเออมาดูกันว่ามันจะได้หรือเปล่ามามาซึ่งมันเป็นวาซาบิแบบตั้งแต่เอ้ยอันนี้เคสโทรศัพท์ตั้งแต่ อ่าผมถ่ายคลิปที่เล่นไอเนี่ยกับน้องๆอะเดี๋ยวผมจะทำการแกะดูนะว่าผมไม่รู้ว่าผมจะได้ไหม เออมือก็ไม่ล้างครับผมไม่ได้กินอันนี้ พูดเล่นพูดเล่นล้างมือแล้ว อ่ะผมแกะละช้อนผมก็จะไว้ข้างในแบบเดิมเพื่อความเนียน แต่ความตอนแรกเราต้องพลิกตูดขึ้นมาเห็นไหมพลิกตูดขึ้นมาแล้วมันเป็นแบบนี้ เห็นไหมเห็นไหม เออมันจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวผมจะพี่ขึ้นมาเว้ยเดี๋ยวผมจะทำให้น้องมันแข่งกินกับผมเว้ย ไม่รู้น้องมันจะแข่งกินได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมเปิดก่อน เดี๋ยวนะเพื่อความเนียน เออน้องตากล้องเอ้ยดิวไข่ขอโทษเด้อไข่ให้คลิปนี่ทุกคนเราได้เปิดมาแล้ว เปิดได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ามันไม่ขึ้นอ่ะ
ผมไม่ขึ้นเป็นตอนเลยดูดิเดี๋ยวเดี๋ยว ดิวเอ้ยขอโทษด้วยดิว มันเป็น ดะดะเดี๋ยวผมทำการ ฟักครีมออกก่อนนี่นะผมฟักครีมออกมาก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว ผมจะแกะวาซาบิเข้าไปโอ้โหผมสงสารน้องว่ะผมต้องทำนะผมไม่รู้จะถ่ายคลิปอะไร มา ผมจะใส่แค่ซีกเดียวนะทุกคนเดี๋ยว อันนี้ผมก็เอาตรงนี้ปุ๊บ ฟักตรงนี้ออกมา ปุ๊บควักออกมาปุ๊บแล้วก็บีบวาซาบิเข้าไป นี่นะผมควักออกมาแล้วใช่ปะบีบวาซาบิเข้าไปตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยว หามุมกล้องก่อนนี่บีบเข้าไป โอ้แม่งโคตรฉุนเลยวาซาบิเดี๋ยวบอกก่อนนะโอ้โหถ้าตากล้องโดนนะว่าตายแน่เลยตากล้อง โอ้สงสารว่ะ เดี๋ยว ไอ้ขอโทษนะเดี๋ยวไอ้เสียไม่กิน ต่อไปเราก็ทำการเอาครีมถมนะครับทุกคนนี่มันจะเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวถมก่อนถมเพื่อความเนียนอ่าแล้วก็เราก็พับกลับ เนี่ยมันมันไม่เนียนตรงพับกลับเลยแหละฮะ พับกลับหนึ่งพับกลับสอง พับกลับสามพับกลับสี่ว้าอย่างกับซื้อมาใหม่เยลลู อ่าโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว วางเพื่อความเนียน เอ้าแล้วช้อนอ่ะเอ้ยเดี๋ยวช้อนผมล้างก่อน นี่เป็นไงช้อนล้างแล้วเดี๋ยวเช็ดด้วยก่อนหาที่เช็ดก่อน ไม่เช็ดไม่เช็ดเอาแบบนี้เลย แต่อันนี้ปุ๊บเอาใส่ช้อนไว้ตรงนี้เนาะ แล้วแม็ก เราก็ใส่กลับแบบเดิม แม็กใส่กลับ อ่าเหมือนซื้อใหม่ นี่ เดี๋ยวเราไปกันดีกว่า นี่นะวาซาบิเขาไม่ได้จ่ายแต่แม่งเผ็ดจริงอันเนี้ย ไปเดี๋ยวผมไปทำการเซตกล้องที่นากันดีกว่า Let's go มันนี่ผ้าไทยคลิปเลยนี่
ในขณะที่ผมเดินไปนานั้นผมได้ไปเจอกับตากล้อง และผมก็คิดอยู่เอ้ยแผนจะแตกไหมวะ เออผมก็เลยแกล้งหลอกไอ้น้องตากล้องเนี่ยว่าจะทำการแข่งกินนะทุกคนเดี๋ยวมันจะแผนแตกมองมันไปเจออยู่กลางทางพอดีเลย ผมว่าจะเดินไปนานแหละเจอพอดีเออไปดูกันต่อดีกว่า
ไอ้ว่าดิผ้ากินนี่ไหม ไอ้พวกหูสิเฮ็ดหยังเนาะ กินบ่กล้ากินบ่ ฮะ
อ่า
เออ เพราะไอ้เคยกินได้ไอ้มักกินมากไอ้โคตรมากเลยแต่ไอ้บ่เคยกินเร็วแม่ ยังก็ว่าไม่รู้ไอ้เรื่องฟัง
ดู ดูเขาย้อนเบิ่งอันคลิปอันท้ายคำวาซาบิ
เออ เออ
อันอันนี้โคตรม่วนละ
อ๋อ
ตลกนำ
เจ๋วเปล่ากินหน่อยเพชรว่า
เออ
เพชรว่าวาซาบิอันนั้น
เผ็ดมันบ่ได้เผ็ดมัน
ชุนเลย
มัน อันนี้ คิว มันคิวมันโคตรคิวเลยล่ะมันบ่ได้เผ็ดมันคิวๆแล้วก็มันหืนหืนบักคักเลย
โอ้แม่งโคตรฉุนเลยวาซาบิเดี๋ยวบอกก่อนนะโอ้โหถ้าตากล้องโดนนะว่าตายแน่เลยตากล้อง ได้แล้ว
ไอ้กล่องนึง
เออไม่ต้องอาย มามาครับทุกคนมาเดี๋ยวผมจะทำการแกะดีกว่าเคฟเนี่ยผมได้ไปซื้อมาสิบบาท ซึ่งมันก็ไม่มีอะไรจะถ่ายเนาะเออ เฮ้ยลืมลืมบัตรสวัสดีป่ะ
แกล้งเปิดคลิปใหม่ก่อนแป๊บเดี๋ยวตากล้องมันรู้เหมือนมันจะจับได้ว่าอะไรวาซาบิวาซาบิไม่รู้อะเออ
สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนูมงายเทไทยนะทุกคนก็ วันนี้ผมก็จะทำการมาแข่งกินเคฟเย็นกับน้องตากล้องกันนะครับทุกคนเออซึ่งไม่ได้ถ่ายคลิปมานานแล้วเว้ยเออคือแบบ อยากให้น้องมันแบบแข่งกินเร็วดูไหมเดี๋ยวผมจะจับเวลานะเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเราจะจับเวลานะทุกคนว่าใครกินเร็วที่สุดแล้วว่าผมกี่วิถึงจะหมดนะเอาคุณแกะได้ยังอ่ะคุณอ่ะ เออ มามาเอาแบบ ผมผมไม่อะไรมาก
เขามาใส่ซอนนะ
เออผมไม่ใช้ช้อนมาเดี๋ยวผมผมนับหนึ่งถึงสามซัดเลยนะใครเร็วสุดนะ มา มาครับทุกคนมา
จะฟอจะฟอย้ายก่อน
พร้อมยัง
มามาพอแล้ว
เอาคุณเอาเข้าเฟรมได้ดี
อุ้ย
อันนี้เออมา มาแล้วครับคุณนับนะสามสองหนึ่งโอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว้
อะไรอ่ะ
เดี๋ยว
มามาเร็วๆพร้อมยัง
เดี๋ยว
ผมรู้คุณอยากอายกล้องไม่ต้องไม่ต้องกลัวคุณออกคลิปเยอะแล้ว โอเคทุกคนมารอบนี้เอาจริงเลยรอบนี้เอาจริงๆนะใครเร็วสุด ใครแพ้มีเบียดลงโทษ <laughs> ใครแพ้ไม่บทลงโทษเนี่ยผู้ใดแพ้มีบทลงโทษครับเดี๋ยวคิดสดเลยมาให้เวลา
เดี๋ยวนะ
โอ้เร็วๆ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบแต่ผมยัดยัดเต็มปากเลย อ๋อ ผมว่าเค้กมันละลายแล้วเร็วๆไว้ตะกล้อง เอาสาม สอง
เดี๋ยวนะ
มาหนึ่ง สองสามมา เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง ผมนับได้ผมดูแล้วเนี่ยไปยก ไม่ได้รูปเป้หมอเนี่ย อืม
ไปที่ไหน
เดี๋ยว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  เฮ้ยแล้วก็ แล้วก็แล้วก็ อืม
แต่ไม่ได้เบี้ย
เฮ้ย อร่อยปะ อร่อยนะ
เอาซะกินละ โอ้ย
เดี๋ยว ไม่ได้แล้วขอถามรสชาตินะ ถามรสชาติหน่อยเป็นยังไงรสชาติ
มันหินหินครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวฟังนะ
ขึ้นดังวะมันขึ้นดังวะ
กิน
อีหลีอ่ะ
อืม
อืม
กินไปอ่ะ
เอออย่าลืมกินนะนี่มันบ่มีแล้วเหมือนนี่บ่มีแล้วมันมีสีเดียว
แสบท้องแล้วอ่ะ
<laughs> อีหลีวะนี่เฮ้ยจริงมั้ยนี่
หมดละ
เงา แหวกแกงนี่นะโอเคทุกคนสำหรับอ่ะจบคลิปมาหน่อยดิแม่ก็โดนแล้วอ่ะจบคลิปนะด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe อ่ะ
เอา
เอาดิพูดหน่อย
แซ่บ
โอ โอเคทุกคนก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็ ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องตากล้องด้วยนะคนก็อืม วันนี้ก็ถ่ายคลิปยกแรกก็ เดือนเป็นครั้งแรกของปีเลยครับทุกคนก็โดนไปแล้วครับโอเค
ขี่
ก็ไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบาย
Two thousand years later.
บ่มี มันบ่มีแล้วเดี๋ยวแกะกล่องครับ
กินเนี่ยกูไม่กินนี่
มันไม่มีแล้ว
เราต้องกินเขาเลย อยากกินสิ เป็นยังมากินเขาเถอะ
บ่มีเหรอ